ม้าอรนภาเคลื่อนไหวแล้วหลังทนายตั้มโพสต์คลิปทะเลาะกลางห้างเกาหลี คนแห่ให้กำลังใจเพียบ จากกรณีที่ทนายตั้มได้ออกมาเปิดเผยเหตุการณ์ว่ามีดาราทะเลาะกันกลางห้างในเกาหลี จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และเดาไปต่างๆนานาว่าดาราคนนั้นคือม้าอรนภา ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจและบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นมีการตกลงและเคลียร์กันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ต่อมาทนายตั้มก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าว ลงในเพจษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชน ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น ล่าสุดม้าอรนภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่ามาทำผมที่เกาหลีไม่เคยผิดหวัง งานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น พอเห็นภาพทนายแล้วลองโอ้โห เดี๋ยวพี่ม้ากลับมาเควิลเลจจะไปให้กำลังใจนะคะ รักแม่ม้าตลอดไปครับ มาให้กำลังใจครับ เป็นกำลังใจนะครับพี่ม้า ผมเข้าใจ พี่ม้าคนสวยสวยที่สุด เชิดนะแม่ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆครับพี่ ผมเป็นกำลังใจให้พี่ครับ พี่เป็นคนเก่ง สวยๆไปโลด เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณภาพจากคุณม้าอรนภาและแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ